สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เข้ามาแกะหมวกดอกทุเรียนที่สวนนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพวิดีโอนานมากนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆอยู่กับ การทำสวนมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายสวนมันให้ดูด้วยนะครับ เรื่องของการทำระบบน้ำเกี่ยวกับสวนมันนะครับ ไปวันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่สวนกันนะครับ ตอนนี้ดอกทุเรียนกำลังบานใกล้จะหมดสวนแล้วนะครับเผื่อใครที่เจอปัญหาเรื่องของดอกร่วงนะครับ วันนี้ผมก็ ปรับไปปรับมาปรับน้ำนะครับ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางบ้างเล็กน้อยนะครับมาเดี๋ยวมาคุยกันวิดีโอนี้แหละ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขนาดไม่ใหญ่มากต้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าปริมาณดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ ทีเนี้ยมีปัญหาเรื่องของ ดอกร่วงนะครับ ดอกร่วงในช่วงที่ 3-4 วันที่ผ่านมานะมันเป็นเพราะกับสภาพอากาศเนาะ ฝนมันตกมานะครับ ซึ่ง นี่แหละช่วงที่ดอกเขากำลังบานนะครับ ถ้าเกิดมีฝนเข้ามามีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ดอกก็จะร่วงกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเขย่าดูเนาะเป็นยังไง เนี่ยครับหน้าที่เราต่อไปก็คือเราต้องมาแกะไอ้ตัวนี้ออก เพื่อไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะครับ แกะออกเลยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าพยายามโดนตัวนี้ให้มันหักแบบนี้นะครับ อย่าพยายามโดนมันอาจจะสลัดแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ เราแค่เขย่าอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เขย่า ให้ออกนะครับ ไม่ให้มันมี พวกเพี้ยไฟพวกเพี้ยจักจั่นอ่ะมันจะเข้าไปหลบนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำลายอีกมีปัญหาอีกนะครับ เขย่าเขย่าอย่างนี้เลยนะ เนี่ยประมาณนี้ เมื่อคืนนี้ก็ปัดดอกลุงเลิศปัดดอกไปนะครับ นะครับให้มันเหลือแบบเนี้ย พวกแมลงก็จะได้ไม่มารบกวนนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นคราบเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นคราบดำๆอย่างเงี้ยก็คือคราบของน้ำตาลนะครับ เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยที่มันหยดมาจากช่อข้างบนนะครับหยดลงมามันก็จะเป็นคราบน้ำตาลเนี่ยหวานมากเลยนะครับ ตัวนี้หวานมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน คือ ประมาณสัก 3-4 วันก่อนเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องของดอกที่บานแล้วก็ร่วง นะครับ มันเป็นเพราะว่าฝนน่ะตกลงมาทำให้น้ำมันเกิน นะครับ พอน้ำเกินเสร็จแล้วดอกก็ร่วง เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นดอกยังไงที่ร่วงนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เยอะนะครับร่วงเยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ดีหน่อยเพราะว่าที่สวนผมเนี่ยผมเอาดอกไว้เยอะนะครับ คือ ตั้งในใจไว้แล้วนะครับว่ายังไงฝนมามันก็ แบบนี้แหละนะครับ ปีนี้มีการใช้ ออกซินเยอะมากนะครับเพราะว่าสภาพอากาศมันเป็นอะไรที่ เอื้อต่อการหลุดของดอกเลยนะครับปีนี้มีการใช้ออกซินเยอะนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับเผื่อใครที่จะใช้เนาะ มีการฉีดเข้าที่ พ่นที่ดอกบ้างนะครับปลายต้นบ้างก็ นะครับตามอาจารย์ที่เคยทำมาก่อนนะครับ ท่านแนะนำมาเราก็ลองมาปรับใช้ดูนะครับใช้ในปริมาณที่เหมาะสมน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ ก็ต้องลองดู เดี๋ยวดูแถวนี้ <coughs> แต่ถ้าเกิดสภาพอากาศอย่างปีนี้นะครับ ออกซินก็เอาไม่อยู่นะครับ มาแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าช่วงที่กำลังคุมน้ำอยู่ดีๆเนี่ยมันก็ฝนตกลงมาทำให้น้ำมันเกินนะครับ ก็เขย่าเขย่าออกตัวไหนมันแกะไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเกิดไอ้หมวกตัวเนี้ยนะครับเนี่ยที่มันบานแล้วเนี่ยมันร่วงง่ายๆเนี่ยแสดงว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดมันเหนียวติดหนึบเนี่ยก็โอเคน้ำ พอดี แต่ถ้าเกิดมันแข็งเลยนะครับนั่นคือน้ำไม่พอนะครับ น้ำไม่พอ นี่ก็ รู้สึกน้ำจะเยอะไปนะครับเพราะว่าฝนมันตกมาดินมันยังไม่แห้งเลยผมจะให้ดูนะ นี่ แต่ก็มาปรับน้ำจุนน้ำเข้ามานะครับ มันก็เริ่มโอเคแล้วหมวกเริ่มเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกหมวกนะครับ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ทั้งหมอกทั้งอะไรเข้ามานะครับ การทำทุเรียนไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆนะครับ ง่ายยาก ง่ายนิดเดียวนอกนั้นยากหมดนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันอีก ดูครับร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ เยอะมาก นี่มันจะดอกร่วงนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่เช่นกัน เดี๋ยวลองเขย่าดูหยุดร่วงหรือยังนะครับเนี่ยจะเห็นเป็นรอยนะครับเนี่ยคือที่เขาร่วงไปนะครับ เยอะอยู่นะครับที่มันร่วง แล้วก็เขย่าเขย่าอย่างนี้เลยนะครับ เขย่าดู นั่นไงร่วงแล้วนะครับร่วงก็ไม่เป็นไรเรายังเหลือเยอะ อย่างนี้แหละนะครับ ในการทำสวนทุเรียนแล้วก็อยู่อย่างเขาอย่างเงี้ย นะครับ ใครที่คิดจะทำสวนทุเรียนก็ต้องมีเวลาพอสมควรนะครับ ต้องมีเวลาดูข้างบนนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับก็ขึ้นไปจากการเคลียร์ออกไม่งั้นเพลี้ยเข้านี่ก็คือ เราจะลำบากอีกยกหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นไปเคลียร์ให้มัน เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดออกให้มันฉีดยาง่ายๆ ไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลง นี่ ก็ ที่เป็นอย่างเงี้ยก็ใช่ว่าจะติดนะครับ ต้องรอดูอีก เพราะว่าช่วงที่เขาดอกบานอากาศมันหนาวทำทุเรียนอีสานก็ประมาณนี้นะครับทุเรียนอีสานใครที่จะปลูก เดี๋ยวผมจะแยกวิดีโอให้อีกคลิปหนึ่งนะว่าการทำทุเรียนเนี่ย เราต้องใช้งบอะไรบ้างทำยังไงบ้างต้องดูแลยังไง กว่าจะมาถึงจุดเนี้ย เราจะ เหนื่อยอะไรกับเขาบ้างนะครับเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้ผลผลิตนะ ต้องตัดลงเข่งและได้รับตังค์นั่นถึงว่าประสบผลสำเร็จนะครับ นั่นคือเราได้ อย่างเนี้ยยังถือว่าไม่ได้นะครับ ยังดีใจไม่ได้นะครับ ยังดีใจไม่ได้เนี่ย อย่างเงี้ยยังดีใจไม่ได้คือ ลูกก็มีโอกาสร่วงตลอดนะครับ ต้นก็มีโอกาสตายตลอดนั่นคือทุเรียน ก็ต้องทำใจดีๆนะครับ ใครที่จะปลูกก็เตรียมหัวใจวายไปเรื่อยๆนะครับ กว่าเราจะเข้าที่เข้าทางต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ จริงๆนะในการทำทุเรียนเนี่ย คือ ปลูกปีแรกทำครั้งเดียวทำครั้งแรกแล้ว ประสบผลสำเร็จแล้วคืนทุนเลยเนี่ย หายากนะครับ หายากอย่างน้อยก็ต้อง แบบ เนี่ยนะร่วงอีกแล้วนะครับ เนี่ยดูนะเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายเลยเนี่ยขั้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือร่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดู นี่ร่วงแล้ว แต่ก็ยังเหลือนะครับเห็นไหมยังเหลืออยู่พวงนี้ก็เหลือประมาณสัก 4-5 ช่อ4-5 ลูก <laughs> ถ้าเกิดติดหมดนะครับ 4-5 ดอก ตอนนี้ก็เก็บไว้ นะครับเนี่ยร่วง เขย่าเขย่าดู เราจะรู้ด้วยว่าเหลือน้อยเหลือเยอะนะครับ ปรับน้ำดู แล้วก็เขย่าดู ถ้าเกิดมันร่วงก็แสดงว่าน้ำเราเยอะ นะครับ น้ำเราเยอะ ถ้าเกิดดอก ไม่ค่อยจะบาน บานช้าก็แสดงว่าน้ำเราน้อย ประมาณนี้แหละ การสังเกตเรื่องของดอกทุเรียนร่วง ถ้าเกิดมันบานไม่ออก อยู่อย่างเงี้ยนะครับ5 โมงแล้วยังไม่เริ่มออก 5-6 โมงแล้วยังไม่เริ่มบานเนี่ยก็ แสดงว่าน้ำไม่พอเราก็ต้องมีการเพิ่มน้ำ <coughs> แต่ถ้าเกิด 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นแล้วยังบานออกมาเลยเนี่ยบานแฉ่งออกมาเลยเนี่ย แสดงว่าน้ำเราเกินแล้วนะครับ อ๋อ ดูพวงนี้เยอะมากนะครับ นี่เยอะมาก ก็ลองจะเขย่าดู ผมจะลองเขย่าดูนะ มันจะร่วงพึบเลย เพราะว่ามันเยอะเกินไป เราไม่ได้แต่งนะครับ ไม่กล้าแต่งนะครับ เพราะว่าอากาศปีนี้ก็อย่างรู้ๆกันอยู่นะครับ กลัวมันจะหลุดหมด เนี่ยร่วง ผมว่าน่าจะเป็นผลเสียแล้วแหละ เหลือไว้เยอะเกินไปนะครับ อาหารมันเลยแย่งกัน นี่ก็ลองเขย่าดูว่ามันจะเหลือน้อยเหลือเยอะเท่าไหร่พวกนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งเลย แต่งให้เขาแต่งให้นะครับ ให้ต้นแต่งเอง สบาย โอ้โห เขย่า ก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ยังเหลืออยู่ ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ นะครับ ร่วงหมดแล้ว ไอ้ที่ร่วง ก็จะเหลืออยู่ประมาณช่อละ เนี่ย พวงหนึ่งเนี่ย ประมาณสัก 10 นะครับ 10 กว่าได้อยู่ เนี่ย เห็นไหมครับ มันเยอะ แล้วก็ต้องมองด้วยว่ากิ่งเนี้ยมีดอกเยอะไหมนะครับ เยอะมากนะครับ นี่มองขึ้นไปข้างบน เห็นไหมครับ มันอยู่กิ่งเดียวกันเยอะเกินไป อันที่จริงเราต้องแต่งออก แต่ว่า ก็อย่างที่ว่าปีนี้ผมไม่ได้แต่งนะครับ ผมกลัวสภาพอากาศ กลัวมันไม่ได้สักรุ่นเลย ก็เลยเหลือไว้เยอะหน่อยนะครับ ข้างบนเยอะเลย แล้วก็ยอดเนี่ย ปริมาณใบข้างบนยอดค่อนข้างจะมีน้อยนะกิ่งนี้นะครับ ในการลำเลียงอาหารก็อาจจะไม่เก่ง และดอกเขาเยอะไป ไป เราเดินอีกสักหน่อยนึงนะครับ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวลองเขย่าพวงนี้ดูนะครับ เป็นยังไง โอ้ เขย่าอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ ยังเหลืออยู่ นี่ โอเคแล้วนะครับ นี่คราบเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยนี่จะเป็นสีดำเลยนะครับ หวานมากเลยนะครับ น้ำตาลพวกเนี้ย โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ